วันนี้จะมารีวิว Nintendo Switch สองนะฮะ
Nintendo Switch สอง Thunder ตัวใหม่ล่าสุด
แล้วก็พร้อมกับของแถม
ของแถมมีอะไรบ้างแกะเพื่อนๆดูหน่อย
มาครับแต่ผมจะผมจะไปรีวิวของแถมกันนะครับ อันนี้เอาไปก่อน
อ้าวเปาก็แกะเลย
เดี๋ยวมาลบตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ก็จะช่วย
นี่นะฮะ
รีบรีบแกะว่าในกล่องมีอะไร
จะเดี๋ยวจะ นี่นะคะ อย่างแรกเลยนะ ที่จะมีก็คือ สมุดนะครับ สมุดนี่ สมุดโน้ต สมุดโน้ตใช่ไหมครับทุกคน นี่แล้วก็จะเป็นถุงผ้า ถุงผ้า Nintendo Switch นะฮะ จริงๆมันใหญ่กว่านี้นะ แต่ผมไม่อยากกางหมด
ส่วนของคุณแม่นะคะ ตึ้งตึงก็จะมีจอยเกม ที่ตัวใหม่นะคะ จอก็น่าจะใหญ่ขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวให้อั่งเปาแกะให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง ว่าในกล่องมีอะไร
แป๊บนึงนะครับเก็บก่อน
มีเกมแถมเหรอเนี่ย
ใช่ครับมีเกมแถม
มีเกมแถมด้วยนะเพื่อนๆ อุปกรณ์สายชาร์จต่างๆ
เอาเข้าไปก่อน
อืมนี่นะคะ
ให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับ
สายชาร์จ แล้วก็นี่คือแท่นวางตัวใหม่ของ Thunder Nintendo Thunder
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้าง
อ้าวดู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 
ตรงนี้มีทรงกลมขึ้นนะครับ
เออ
เดี๋ยวเอาตะกอบให้ดู โอ้ไม่ได้ มันติดสายอยู่
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูเลย
ให้เลือกดูนะ
ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ชิงชิงชิง
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
มันให้ให้เลือก ให้เลือกอันนี้นะครับ นี่ ให้ดูนะ นี่อันนี้นะ เพราะยังไม่มีภาษาไทยเด้อ
เขา อ่ายังไม่มีภาษาไทย
นี่นะฮะทำอย่างนี้นะผมก็รู้ไปแล้ว
อืม
อ๋อ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปิดก่อน
อ่า
อ่านะคน เราจะเลือก อืม เลือกอันไหนวะเนี่ย เลือกอันไหนวะเนี่ย แม่
โอเค ความหนา
โอ้โหละนี่ดูครับ
ความบาง น้ำหนักเบาไหม
ระวังนะ ระวังนะ ระวังกดอันผิดนะ
น้ำหนักเบากว่าน้ำหนักเบากว่าเดิมอยู่นะคะ
อันผิดไปชีวิตเปลี่ยน อันกดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ แม่ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็โหลดเกมมาสอง อันนี้เกมที่เขาแถมให้นะครับ
ฮาร์ดแวร์เป็นยังไงฮาร์ดแวร์
อันนี้เกม Fortnite นะครับ เดี๋ยวผมพูด
อย่าเพิ่งพูดเหรอ โอเค
แต่ฮาร์ดแวร์มันดีขึ้นนะครับ แต่มันเนื้อเปลี่ยนด้านก่อน พิสดาร
อ่า
นี่นะครับวิธีการถอดไอ้ไอ้นี่นะครับไอ้จอนะครับ นี่นะจะทำให้ดูนะ
จอใหญ่ขึ้นไหม
จอใหญ่ขึ้น เอ้ยลืมบอกลักษณะอันนี้ไป นี่จะเป็นอย่างนี้นะแต่ผมก็ถอดกลัวมันพังอยู่นะ อันเอฟอันเนี้ยกลัวมันพังอยู่ไม่อยากถอด นะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะให้กดปุ่มตรงนี้ เอาออกมา นี่จะเป็นแบบแม่เหล็กนะ ถ้าเกิดเอาเข้าไปไม่ต้องกดตรงนี้นะครับ เอาเข้าไปเลย แม่เหล็กมันจะดูด
โอเค โอเคครับ
อันนี้ก็เหมือนกันครับกดออกมา ถ้าเกิดมันจะดูดลงไปเลยนะ
ครับ
นี่นะ นี่ทุกคนอ่าหนึ่งสองสาม อ่าทุกคนก็จะประมาณนี้นะกับเครื่อง Nintendo Switch สองนะครับ อ่ะแต่แล้วผมลืมบอกไปภาพสวยขึ้นนะครับตอนนั้นอ่ะผมได้ Fortnite ในเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ฟอร์ดถ้า Fortnite คือแบบ potato มาก
ไปลองเล่นของเครื่องป๊าป๊า
เร็วแรงทะลุนรกเลย
อ่าฮะ
แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน
ใหม่คลิปหน้า
ใช่ อี